สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประกันภัยรถยนต์เนี่ยคือนิติกรรมสัญญาประเภทหนึ่งหมายถึงเป็นสัญญาสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ซื้อประกันหรือผู้เอาประกันอีกฝ่ายหนึ่งก็คือบริษัทประกันภัยหรือผู้รับประกันโดยทั้งสองฝ่ายต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน คือผู้ซื้อประกันจ่ายเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันภัยเป็นการตอบแทนผู้รับประกันหรือบริษัทประกันภัยสัญญาว่าจะชดใช้สินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันตามสัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมรถกลับสู่สภาพเดิมรวมถึงการจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายทางแพ่งอื่นๆให้กับคู่กรณีตามสัญญาประกันภัยนั้นๆหากมีการผิดสัญญาประกันภัยโดยมีหน่วยงานของรัฐก็คือคปภ.เข้ามากำกับดูแลกิจการประกันภัยให้โปร่งใสยุติธรรมและช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้กับผู้เอาประกันและบริษัทประกันภัยนั่นเองครับ ลักษณะของกรมธรรม์ประกันภัยก็คือสัญญาประกันภัยนะฮะเพราะฉะนั้นสัญญาประกันภัยเนี่ยก็จะเป็นสัญญาสองฝ่ายนะครับโดยที่บริษัทประกันภัยเป็นผู้รับประกันและผู้ซื้อเป็นผู้ออกประกันอย่างที่กล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของบางสัญญาเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้รับผลประโยชน์ด้วยตัวผู้รับผลประโยชน์ก็คือผู้ที่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันเช่นการเช่าซื้อเนี่ยบริษัทไฟแนนซ์เป็นเจ้าของทรัพย์สินดังนั้นบริษัทไฟแนนซ์จึงสามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้นั่นเองครับเราจะเห็นว่าบางกรมธรรม์ประกันภัยก็จะมีบริษัทไฟแนนซ์เป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับถ้าไม่มีเขียนไว้ก็ผู้เอาประกันเองเนี่ยก็เป็นผู้รับผลประโยชน์นะอันนี้ก็ยกตัวอย่างกรมธรรม์ประกันภัยของบริษัททิพยประกันภัยนะครับเป็นตัว Up to My ลักษณะของสัญญาประกันภัยเนี่ย1เป็นสัญญาต่างตอบแทนคือหมายความว่าผู้ซื้อประกันก็ต้องจ่ายเบี้ยประกันนะฮะส่วน บริษัทประกันภัยก็เป็นผู้จ่ายสินไหมให้กับผู้เอาประกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกันเป็นลักษณะคล้ายๆการเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงภัยครับเช่นถ้าเกิดเหตุเนี่ยผู้ประกันภัยก็ยังโชคดีที่มีบริษัทประกันภัยจ่ายให้แต่ถ้าไม่เกิดเหตุก็ บริษัทประกันภัยก็ได้เบี้ยประกันไป 3. เป็นสัญญาที่อาศัยความสุจริตใจอย่างยิ่งของคู่สัญญาเพราะว่าผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ผู้รับประกันภัยทราบเช่นมีการกรณีการถ่ายรูปรถยืนยันสภาพก่อนการใช้งานการทำประกันภัยอันนี้เป็นต้นครับ ข้อ 4 เป็นสัญญาที่ไม่มีแบบครับแต่จะฟ้องร้องกันได้ ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือถึงจะฟ้องร้องกันได้ตามกฎหมายครับ ก็เมื่อมีกรมธรรม์ประกันภัยแล้วเนี่ย ถ้าบริษัทประกันภัยไม่จ่ายตามเงื่อนไขสัญญาแบบนี้ก็ใช้กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเป็นหลักฐานในการฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ครับดังนั้นบริษัทประกันภัยก็จะเป็นลูกหนี้ผู้เอาประกันทันทีนะฮะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันไม่จ่ายเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันภัยบริษัทประกันภัยก็จะเป็นเจ้าหนี้ผู้เอาประกัน ดังนั้นก็จะเป็นทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้กันทั้งสองฝ่ายนะฮะทีนี้ในเรื่องของค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยบริษัทประกันภัยจะต้องเป็นผู้รับผิดทางแพ่งให้กับผู้ประกันเช่นในเรื่องของการซ่อมแซมรถให้กลับสู่สภาพเดิมหรือจ่ายค่าเสียหายให้กับคู่กรณีไม่ว่าเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะค่าซ่อมแซมรถกลับสู่สภาพเดิม หรือค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อม ค่าขาดโอกาสในการทำมาหารายได้แบบนี้นะครับ ทางบริษัทประกันภัยก็จะจ่ายให้ตามทุนประกันที่มีนะฮะส่วนในเรื่องของความรับผิดทางอาญาเนี่ย คนขับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีโทษจำหรือโทษติดคุกเนี่ย บริษัทประกันภัยไม่ได้ไปติดด้วยนะครับ คนขับขี่เท่านั้นนะฮะที่จะไปติดคุกกับเขา การขับขี่ด้วยความระมัดระวังและเคารพกฎจราจรก็จะทำให้อุบัติเหตุลดน้อยลงได้ ครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ